หัวพี่นะหัว
เจ๊เจ๊ พวกกะวางอยู่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เหมือนเช่นเคยครับผมจะพาตีเอารังผึ้งออกจากโรงเรียนนะครับผมเป็นโรงเรียน วิทยาลัย สารพัดช่างน่านนะครับผมก็มากับน้องๆเหมือนเดิมครับผม ครับ โบไอ้แล้วก็อันแล้วก็อันโบขึ้นบนข้างบนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาของขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับรังผึ้ง รังผึ้งอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับไป ครับท่านผู้ชม ก็ เตรียมพร้อมครับผมขอจุดครบก่อน นะครับผม เข้าบนอาคารนะครับ ทุกคนพร้อมไอ้ นี่เด้อ บ่มีเงี้ยว่าไปเลยถังเย็นนี่ถังอันนี้นี่
บอกกับแม่ บอกไหม
มาถึง รอควันให้แห้งก่อนนะเอาตอล้มก่อน ว่าควันบ่แห้งแต่เอาตอไปตั้งนั้นก่อน เทลงไปก่อน
หลอดปืนง่ายๆเลย
เอา
เอาไปเน็ตโยกไปเลย
มีดหน้าตัวจะมัดขวาง จะอันไปก็ได้ อัน เลยเฮ้อลำมืออันม้อแล้ววะ
โอ้อะไร
ไปแฮมตั้งหน้าปุ๊ ตั้งหน้า ตีติดขอบมัน เอาเลยเอาวางก่อนกันวางพื้นก่อน วางพื้นก่อน เอาไกลๆตัวจะย่ำ อันปุดปาดปุดย่ำ
นี่จบนะ บอมนะ
ตัวเอาต้องหัวเลยนะ
บ่ จะหางมันวุบแล้วดิ
เน้นหัวเลยนะ
บ่
เออโดนตำหัวแล้ว
เดี๋ยว ว่าไม่รู้ดิ เอ้ยผมได้ปลาเลย
หัวหัว
สีก็บอก
ใจเอาถุง ลืมเอาถุง เอาถุง พวกกะวางอยู่ซื่อๆนะมันโบ บ่พออย่างเนี้ย มันกลัวไง โอ้ถุงหน่อย
ไอ้เบียร์มีมากันเนาะ ก็น้ำ
ยัดไปด้วยกันเลย
บอกว่าตอนนี้ต้องหัวกันเลย
ก็น้ำหมอนติดนี่
อันนี้ถุงน้อยมั้ง ถุงใหญ่ไปไหน เอาวางซ่อนกันเอาวางก่อน เอานั่นปูเลย
จะได้
นี่ถุงใหญ่นี่ เอาใส่ไปทั้งหมดเลยก่อนเดี๋ยวไปแยกถุงมั้ง เรื่องไหลเอา
ตีถุง เอาถุงให้ตีถุงให้
น้ำหวานนี้ เสียงกันเนาะ
มันเป็นยังฮะ น้ำหวานจะแยกจะได้ครับเนี่ยอัน
เอาใส่ถุงใส่นี่ก็เป็น
ถุงใบใหญ่น่ะ เพราะว่าเขาเตรียมแผนมาบ่รอบคอบก็แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เอาถุงทับหัน
มาลูกทีเนี่ย นี่ดีอ่ะไอ้ครับ อย่างน้อยก็เป็น โอ้แต่ละผมน้อยเลย
เฮ้ยนะมันมีทางออก เพราะว่าถ้ามันน้ำหัวลนไปมันก็อยู่ในถุงและอยู่ในกระชัง นี่แหละสวยอ่ะ
แน่นอนวะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน อ่ะเลย
ฮัก
แต่งเข้าชุดเลย สวย สวย อ่ะใส่ถุงหน่อยมั้งครับ อ่ะถุงหน่อย
มาถึงโคตร
ผมพูดแบบพี่ชิกว่ะ กำดีๆเหอะหลอดออกหมดเห็นก่ะ
บ่ได้หลอดไม่ได้หลอด
เอา ใส่ถุง โอ้ไปไปได้ ขีดออกทั้งหมดเลยอันลูกมัน อันหลอดไปได้ เอาไม้กวาดมากวาดอันนี้ให้เปิดให้นะ เดี๋ยวอันนี่แฮม หดเข้าในเลย นั่นแหละ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวก็เก็บลงไปขวางหลุมนะบเดียวใส่ถังขยะ ไปอุปกรณ์ของเรา ออก
ดูร้อนน้อย
หลุดรถทำไม
โอ้ได้ล้นเบ๊ เบ๊
ไอ้นี่ไอ้กวาดนี่เห็นครับ นั่นแหละ โอเคไปเอาน้ำไปทอกใส่ถังน้ำมันเลยเอ้ยปล่อยเลยไปเอาน้ำไปทอกใส่ถังนั้นเลย มีน้ำแล้วก่อนในถัง ใส่น้ำแล้ว
ผมใส่แล้วในถัง
ผ่านไฟบดับผ่านไม่
โดนดิคนเดียว
ไอ้โดนเดี๋ยว
มันจะมีอยู่
องศา
ตั้งหนอกพานแล้วนะไฟเฟยบุมีแล้วนะ น้ำหมดละเอาไปใส่ปุ่นทำไม
ลมปัดมาใส่จิ๊กกูยังสินะ
โอเค ไปไอ้เอาของ ลง ไปลงกันเลย แบ่งให้อาจารย์ไปนะครับผม ก็
ปาดแยกกันเนาะ
ถือให้หน่อย นี่ ปาดเป็นก้อมเป็นก้อมเลย เดี๋ยวชาม เอาไหมครับ เอาพูดหน่อยแก่ๆนะครับแก่ๆนะครับ
อุ้ย นั่น
นั่นมีสะดุ้ง มีตกใจ เขาเอาต้องหลุมไปหาตำบลเขาเป็นแค่ เอาตัวหลุม
นี่คนเดียว
เอาตำบลนั่นน่ะปาดเป็นก้อมเข้าไปนะปาดแตงให้เป็น อ๋ออยู่นี่กันไม่นี่ เอาเซียวนั่นเนี่ยนะมุมนะ เอาละนี่ครับแล้วก็มุมนะฮะพุ่นนะมุมแผ่นพุ่นนะมุมนั่นน่ะนั่นน่ะ อันน่ะ
หายากมาเลยอะ
ไปนี่มัน
ครับต้อมขอบคุณครับผม
อันนี้มันเป็น
เป็นอย่าง
ผึ้งอะไรมันตัวใหญ่จังวะ
ผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงเหรอ
ผึ้งนี้จะดุมาก
อ๋อ
ตัวนี้นะ
ครับตัวนี้ดุ ถ้าโดนค้อนมันจะดุแต่ถ้า
กูแต่ต้อมตามได้กูแต่นี่เขาต้องมีสเปรย์ฮอร์โมนอย่างก็
บ่มี
เจ๊กับควันเนี่ยนะ
แค่ควันอย่างเดียว
บอกไม่ได้ฉีดสเปรย์ฮอร์โมนอย่างสักอย่างหนึ่งก่อน
บ่มีครับบ่มี
ยี่กหันว่าวันนี้ยังใส่คุ้มเลยเออมาใส่เนี่ย
คือ ผมรู้ว่าทางไหนดุบ่ดุนี่ผมเพราะว่าที่แรกผมจะบ่ใส่เพราะกล้องมันติดหมดผมก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ต้องใส่เลย บ่ใส่ก็ได้มันเนี่ยเขาเดินเข้าไปหาได้
อ๋อ อืมก็
ถ้าเขาสนใจถ้ามีน้ำหวานแตกเขาจะสนใจแต่น้ำหวานเขาบ่สนใจเขาละ แค่ช่วงแรกที่เขาเดินเข้าไปหารังหรือว่าเปิดทางเข้าไปเนี่ยมันจะดุตอนนั้น
อ๋อ ที่เขาแล้วเธอเพื่อนที่ว่าเธอเอาน้ำหวานแปดขานะคือ
นั่นนะครับ
มันไม่สนใจเพ่
คือมันสนใจอย่างอื่นเบี่ยงเบนคือกินน้ำหวานกระจายนั่นที่สุดแล้วมันจะบ่สนใจเขาถ้าหลังไหนที่มันดุนะ
อ๋อ อืม อืม อ่า
หลังนั้นดุอย่ามาหวานหลังนั้น
ถ้าช่วงเมื่อวันก็มาแรงเงี้ยเหรอ
อะไร
เราไม่กล้องนะ
ถ้าช่วงที่ อากาศเย็นอากาศเย็นดุครับหรือว่าหลังฝนตกจะดุมากอากาศเย็นหลังฝนตก
อันใดดูกว่ากัน
อืม
แล้วก็ผึ้งที่อยู่บริเวณบนผิวน้ำเหมือนว่าน้ำอยู่ข้างล่างผึ้งอยู่บน
อืม
มันจะแก่ไหมเนี่ย
อืมอืม
มันดุครับแต่ว่าถ้าโดนแดด หรือว่าอากาศร้อนนี่จะบ่ดุเลย
อืม
แต่พอบ้านเขานะ
อ่า
ถ้าบ้านอื่นผมก็บ่รู้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ผึ้งโมนี่จะดุ
อืม
ผึ้งที่อยู่หลายๆครั้งเป็น
อ๋อที่ว่าเป็นเก้างิ้วตรงนั้นนะหลายๆแม่นะหลายหลายชุดนะ
สาวครั้ง ครับแม่น ครับ
ถ้าอย่างนี้คือเขาก็ทำรังต่อใช่ไหม
ไม่ครับคือเขามาเกาะพักแล้วเขาจะย้ายไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ย้ายเขาน่าจะย้ายพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็
อ่าอ่า
เมื่ออื่นไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
อ่า
เป็นน้ำหวานของมด
หวานมดหลังอ่อน
อืมแสดงว่ามันสนใจกับน้ำหวานน้ำหวานของมัน
บอกนี้ ครับมันสนใจน้ำหวาน มันจะ ห่วงน้ำหวานมากกว่าห่วงตัวอ่อน
อื
ตามที่ผมคิดนะ
ม
ว่าตัวอ่อนเขาเอามา มันก็บ่ตามนะครับมันจะตามแต่น้ำหวานไปเลย
ตามที่กินน้ำหวานเลยเหรออ๋อที่มันวิ่งตามลงมาหาลุ่มนี่
เหมือนมันมีกิน
อืม
มันตามน้ำหวาน โอเคต้อมแล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมอย่างนี้ก็
ครับครับ
พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ